สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ มาอัปเดตรถเก๋งให้กับคุณลูกค้าดูนะฮะบอกเลยว่าเป็นอีโคคาร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้มากนะฮะไม่ว่าจะเป็นในยุคของปี สองพันยี่สิบ นี้นะฮะก็ยังน่าใช้อยู่ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะฮะ SUZUKI CIAZ นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX นะฮะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสำหรับคันนี้นะฮะสีพิเศษด้วยนะครับเป็นอีโคคาร์อีกตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นซีดานสี่ประตูนะครับและทำออกมาได้ดูดีดูสปอร์ตแล้วก็หรูมากนะครับคันนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษนะครับน้ำตาลออกเขียวขี้ม้าขี้ม้าหน่อยสวยนะครับเราอาจจะเห็นสีนี้เนี่ยก็น้อยมากนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่หายากนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับส่วนโคมไฟหน้านะครับเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะกระจังหน้านะครับรวมถึงโลโก้ก็เป็นโครเมียมนะครับสเกิร์ตรอบคันติดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสวยๆเลยสำหรับคันนี้นะครับและพิเศษอีกอย่างหนึ่งผ่อนเดือนละ ห้าพัน เจ็ดสองงวดนะครับเดือน ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะฮะใครสนใจนะครับรีบติดต่อได้เลยอีโคคาร์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านข้างต่อดีกว่าครับเรามาดูสภาพด้านข้างกันต่อเลยนะฮะสวยนะครับสีฉ่ำมากนะครับส่วนในล้อเนี่ยก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะฮะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นพวกแม็กตรงแม็กแต่งอะไรอย่างนี้นะครับแต่งแนววัยรุ่นแต่งแนวซิ่งๆนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้ขอบสิบห้าขอบสิบเจ็ดนะครับลูกค้ามาเลือกลายเอาที่ร้านได้เลยนะครับส่วนไฟเลี้ยวนะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวรองท็อปด้วยนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะออปชั่นที่มากับรถอีโคคาร์ตัวปีใหม่ๆแบบนี้นะครับถือว่าให้มาเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของสวิตนะฮะหรือว่าในตัวของเซียสก็ดีนะครับส่วนล้อหลังเหมือนกันนะฮะเป็นล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะครับใส่แม็กแต่งหน่อยนึงนะฮะ เน้นสีหน่อยนึงยางใหม่นะครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับรับรองว่าหล่อแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับสำหรับด้านท้ายนะฮะมีสปอยเลอร์นะครับพร้อมกับไฟเบรกตรงที่สามนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับและในความคลาสสิกของตัวเซียสเนี่ยนะฮะโลโก้ตัวเซียสเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะฮะตัวพิมพ์เขียนสวยๆเลยนะฮะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว SUZUKI CIAZ คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของห้าประตูนะฮะ Suzuki Swift นะครับแล้วก็ทำออกมาเป็นเซียสเนี่ยรูปแบบรูปลักษณ์อะไรเงี้ยดูดีมากนะฮะหรูหรานะครับแล้วก็ดาบฝาท้ายนะฮะเป็นโครเมียมนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์มีของแต่งให้ครบหมดแล้วผมย้ำอีกทีนึงครับสำหรับคันนี้เนี่ยผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับเจ็ดสองงวดใครสนใจรีบติดต่อได้เลยนะครับเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารก่อนครับ เรามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะครับสำหรับภายในเนี่ยนะฮะก็จะเป็นโทนออกสีดำหมดเลยนะครับสวยมากนะฮะเรามาเริ่มกันที่คอนโซลหน้าก่อนเลยนะครับแอร์แบ็กนะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัยมีให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็ส่วนคอนโซลกลางเนี่ยนะฮะก็จะมีการตัดด้วยสีเทาเงานะฮะสวยๆเลยนะครับ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะฮะเล่นได้หมดนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะฮะมีให้พร้อมหมดนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มมากับตัวรองท็อปคันนี้นะฮะก็จะได้เป็นตัว Air Auto นะครับเย็นสบายแน่นอนนะฮะส่วนกระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยน channel นะฮะถือว่าความสะดวกสบายที่ให้มากับตัว Eco Car คันนี้เยอะพอสมควรนะครับคุ้มๆเลยนะฮะแล้วก็ส่วนเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะขับสบายอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ด้วยนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของเบาะนะฮะเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่สวยๆเลยนะฮะมีการตัดลายเส้นตรงกลางเบาะนิดหน่อยนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวภายในห้องโดยสารนะครับถือว่าการออกแบบและก็ดีไซน์อะไรต่างๆนี้ลงตัวนะฮะเหมาะกับรถซีดานสี่ประตูนะครับภายนอกภายในสวยกริบนะครับรถคันนี้รับประกันได้เลยว่าสวยจัดหนึ่งคันนะฮะใครสนใจต้องรีบติดต่อแล้วนะครับเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างกว่าครับอ่าเรามาดูส่วนสุดท้ายของเซียสกันแล้วนะฮะนั่นก็คือในส่วนของห้องเครื่องนะครับคันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะฮะอีโก้คาร์นะครับห้องเครื่องสวยกริบไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะน็อตฝาโปรงไม่เคยมีการถอดมาทำสีนะครับแผ่นสติ๊กเกอร์มอกนะฮะแผ่นกันความร้อนนะครับทุกอย่างอยู่อย่างเดิมจากโรงงานหมดเลยนะฮะคันนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่สวยมากนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ SUZUKI CIAZ นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX รถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะราคานะครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมย้ำอีกทีนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้รับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะใครสนใจครับรีบติดต่อได้เลยนะฮะ อยากได้แม็กใหม่ยางใหม่นะฮะบอกมาสกิดมานะครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปมารีวิวรถให้ดูอีกเรื่อยๆนะฮะหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ